สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดทฤษฎีเล็กๆน้อยๆเก่าๆนะ อย่าไปคิดเยอะ ผมแค่มีความรู้สึกว่า เออ ก็เป็นไปได้นะ นั่นก็คือเรื่องของ เรื่องของ โอเค ก่อนจะพูด ขอสำรวจที่นี่ก่อนแป๊บนึง นี่อะไร ไกบู เอิร์ดเงิร์ดอันนา ทุกคนยินดีต้อนรับสู่แฟนซีรีสอร์ทนะ ได้โปรดดูแลทรัพย์สินที่พกติดตัวมาด้วยและอย่าเข้าใกล้เขตน้ำลึก เอิร์ดเงิร์ดอานาอานาอันนา พรุ่งนี้ตอนเที่ยงจะมีรถบัสมารอรับอยู่หน้าโรงแรม เพื่อส่งทุกท่านกลับเข้าเมืองนะ อืดงืด โอเคครับ หมดแล้วเนาะ นี่เขามาทัวร์กันนี่หว่าทัศนศึกษานั่นแหละ มีอาจารย์พาน้องๆมา บรรยากาศดีมาก โอเค ประเด็นหลักที่เราจะคุยกันวันนี้ เดี๋ยวขอดูป้ายกัน ป้ายของอลิส โอ้ ป้ายโฆษณาโต้คลื่นทะเลเดือด ทำเสร็จแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือน Yuzuha จะพยายามอยู่นานเลยนะ กว่าจะโน้มน้าวให้อลิสมาถ่ายโฆษณานี้ได้นะ สมกับเป็นคุณหนูจากตระกูลใหญ่จริงๆเลยนะ แค่ช่างภาพสถานีโทรทัศน์ช่วยถ่ายให้ก็ออกมาได้สวยขนาดนี้ ต่อไป ของอลิส เอ้ย ของ Yuzuha รอบนี้ อะไร อาร์ชิฟ อาชิราโกชูต ใช่ปะ ป้ายโฆษณายิงปืนรอบเกาะแบบความเร็วสูงที่ติดตั้งเสร็จแล้วนี่ เอ้ย ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนี่นะ จะว่าไปเธอเกลี้ยเกลี้ยกล่อมให้คนในสถานีโทรทัศน์ถ่ายรูปเธอได้ยังไงเนี่ย นี่เป็นพรสวรรค์ทางธุรกิจชัดๆใช่ เหมือนนิโคอ่ะ แต่อันนี้ดู ดู ดูดีกว่า เออ ดูดีกว่านิโค แต่สุดท้ายก็โดนนิโคตุ๋นอยู่ดีนะ สองคนนี้ เออ ปกติคอยระวังแค่ไอเดียแปลกๆของ Yuzuha จนลืมไปว่าเธอก็เป็นสาวสวยคนหนึ่งเหมือนกัน เฮ้ย ไว้ แบบ อ๋อ เพื่อนเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไว้พูด เดี๋ยวนะ เพิ่งรู้ว่าเธอสวยขนาดนี้ อะไรแบบนี้ ไม่ได้สังเกตมาก่อน โอเค ไว้นี่แอบชม ปกติคอยจะ คอยระวังแต่ไอเดีย ไอเดียของ Yuzuha แปลกๆอ่ะ ก็เลยพอมัวแต่คิดเรื่องนั้น พะวงเรื่องนั้น จนลืมไปว่าเธอก็เป็นสาวสวยคนหนึ่ง ใช่ครับผม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของ Yuzuha กัน มา นะ
何かありましたらいつでも声をかけてくださいね。
อืม ขอเคลียร์กัน เมตร กิจกรรมครบแล้ว รับเพชรมา ร้อยเพชร ผมต้องสะสมเพชร เปิดแอนบี้ หรือจะเป็นคนอื่นๆ เท่าไหร่ สามร้อย โอ้โห ได้เพชรมาอีกแล้ว สามร้อย เดี๋ยววันศุกร์นี้เราจะมาไลฟ์เล่นไอ้นี่กันในเรื่อง เรื่องเสริม เอ้ย เดี๋ยวอันนี้เราอัดอีกช่องหนึ่งนี่หว่า คนละช่อง พูดผิดอะอันนี้ อันนี้ผมจะมาไลฟ์ในอีกช่องหนึ่งใน YouTube ผมมีสองช่องไง ช่องหนึ่งทางเกี่ยวเซนเลสอีกช่องหนึ่งเกี่ยวเกมล้วนๆเลย ประเด็น แต่วันนี้ คุยเรื่อง Yuzuha กันดีกว่า เรื่องที่จะพูดก็คือ ทุกคนสงสัยไหมครับว่า Yuzuha เป็นใคร
他では体験できませんよ。
ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า Yuzuha เกิดมาจากไหน ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า Yuzuha เป็นใคร พูดไปยังวะ ผมก็สงสัย ไอตอนแรกที่ผมเห็น Yuzuha ผมก็สงสัยว่าเฮ้ย Yuzuha เป็นเด็กที่ไหนวะ แล้วพอได้รู้ว่า Yuzuha เป็นเด็ก เป็นลูกของเจ้าของร้าน Mystic Ware ใช่ปะ ผมก็เลยบอก อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วอยู่ๆเขามาเฉลยว่า Yuzuha เป็นเด็กที่ทางเจ้าของร้าน Mystic Ware เก็บมา ผมก็เลยบอก เอ้า แบบนี้ก็น่ายิ่งสงสัยกว่าเดิมอีกว่าทำไม Yuzuha ตัวตนที่แท้จริงแล้วเป็นของใคร ลอยมาจากไหน แล้วพอไปรู้ว่า Yuzuha เป็นเด็กที่มาจากในเกาะเลมเนียน ผมก็เลย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แปลว่า Yuzuha ต้องเป็นคนจากเลมเนียน สุดท้ายมาเฉลยอีกว่า เลมเนียนก็เก็บมาอีกที เอ้า สรุป Yuzuha เป็นเด็กของใคร แล้วเราก็ทิ้งปมไว้ตรงนี้ใช่ไหม งงปะ งงที่ผมพูดปะ ก็คือมันเก็บมาหลายต่อมากอะ ก็คือฝั่งพวกนักวิจัยของ Exorcist กับ Top มัน มันบอกว่ามันเก็บน้อง Yuzuha มาเนาะ เดี๋ยวผมหาข้อมูลเอามาอัดให้ดู แป๊บนึง นี่เลย สักครู่ โอเคนี่ ข้อมูลของ Yuzuha ถ้ามีเสียงหมาเห่าก็ขออภัยนะครับ หมานอกบ้าน ช่วงนี้มันเห่าบ่อยมากเลย ไม่ใช่หมาผม หมาจรนะ เดี๋ยวนะ ของ Yuzuha ใช่ปะ แคปไม่อยู่ ในเรื่องตัวละคร แต่เยอะอยู่นะ จะเจอแล้ววะ อืม นี่ไง ช่วงนี้เนี่ย บอกว่าเก่งมากเลยนะ บาบา นี่ไง ที่เขาบอก นักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงคนเนี้ยบอกว่า คงใช่แหละมั้ง แต่จะว่าไปถ้าตอนนั้นพวกเราไม่ได้เก็บเธอมา ป่านนี้ เธอคงจะหิวตายไปนานแล้ว คือแบบ สุดท้าย Yuzuha ถูกเก็บมาอีกทีนึง ถูกเก็บมาจากที่ไหนไม่รู้จากไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์พวกเนี้ย น่าสงสารมากเลยอ่ะ แต่ดูดิ เหมือนเด็กผู้ชายในตอนนั้น น่ารักดิ น้อง Yuzuha น่ารักน่าสงสาร แล้วน้องก็มาลอยมาติดตรงนี้ แต่ระหว่างทางที่ลอยมา น้องน่าจะไปเจอกับสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่ผม อันนี้เป็นสปอยนะผม ใครยังไม่ได้เล่น ก็ข้ามไปก่อนได้ ก็คือ นี่ น้องลอยมา ลอยมาปุ๊บ ระหว่างที่ลอย ระหว่างที่ ย้อนกลับไปแป๊บนึง ก่อนที่น้องจะมาติดเกาะ เราได้รู้ว่ามีคนช่วยน้องไว้ใช่ไหม นั่นก็คือ พ่อของอาริส พ่อของอาริสเป็นคนช่วยน้องไว้ ช่วย Yuzuha ไว้ เออ ที่ไหนวะ ข้อมูลไม่ได้แคปไว้ โอเค พ่อของอาริสช่วย Yuzuha ไว้ แล้ว Yuzuha ระหว่างที่ลอยคออยู่กลางทะเล แล้วคลื่นซัดมาที่เกาะ ก็ได้พบกับสิ่งนี้ ตอนแรกคิดว่าเป็นแค่ความฝันเว้ย สุดท้าย ในเรื่องมันบอกแล้วว่า Yuzuha เคยเจอกับสิ่งนี้มาก่อน แล้วมีนางเงือกอยู่จริงเว้ยทุกคน ในเรื่องราวของเกมเกมนี้มีนางเงือกอยู่ แล้วเราได้ค้นพบกันแล้วในเรื่องราวของ Yuzuha ในเรื่องเสริมของ Yuzuha ทางเนี้ยเคย เขารับเอเจนต์ ใน รีสอร์ท ไอแฟนตาซีรีสอร์ทอะ เออ รู้สึกขนลุกมากเลยแบบ อุ้ย น่าสนใจนะ ผมเลยสงสัยว่า หรือว่า Yuzuha สุดท้าย มันก็วนกลับมาที่ แล้วสรุปว่า สรุปแล้วว่า Yuzuha เป็นลูกใคร ใช่ไหม อย่างที่บอกไปว่า ตอนแรกอะเราคิดว่าเป็นลูกของ อาลี ลีอะไรนะ ลีชื่ออ่านยากๆอะ บรองก็ชื่อพ่อ พ่อ Yuzuha พ่อเลี้ยงอะ ที่ไหนได้เขามาไอ้นี่ใช่ป่ะล่ะ เขาเก็บมาอีกที แล้วก็มารู้ว่าทางฝั่งไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์ก็เก็บมาอีกทีเหมือนกัน แล้วสรุปเก็บมาจากไหน อันนี้เกมอาจจะเล่าในอนาคต ปริศนาของตัวตนของเอเจนต์แต่ละคน เราไม่ค่อยรู้เลย อย่างเช่นนิโคเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเด็กที่ไหน ไอเด็กบ้านเด็กกำพร้าจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เรื่องโกหกของนิโค นิโคเป็นลูกใคร แต่ผมว่าน่าจะเป็นลูกของ คนระดับตำนานแน่นอนนิโค แต่อันนี้เรามาพูดถึง Yuzuha ก่อน ผมว่า Yuzuha อาจจะเป็น ลูกหลานของ เผ่าพันธุ์ที่อยู่ใต้น้ำก็ได้นะ ผมว่านะ อันนี้เดานะ เดาเล่นๆนะ และนางเงือกนี่อาจจะเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่อยู่ใต้น้ำเว้ย หมีกากาวล้วนๆเลย เพราะว่าผมเคยมี ทฤษฎีเรื่องนี้มานานแล้วแหละ ตั้งแต่เกมเปิดแล้วว่า ใต้น้ำจะมีสิ่งมีชีวิต ที่เป็นเผ่าพันธุ์เหมือนมนุษย์อะ เผ่าพันธุ์มนุษย์อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งอะอาศัยอยู่หรือเปล่า ผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะ อันนี้เดาเล่นๆนะผม ก็พอพูดเรื่องนางเงือกมาผมก็เลยเริ่มมั่นใจแล้วอาจจะใช่ เออ น่าสนใจเดี๋ยว อันนี้กาวแล้วเล่น โอเค หมดแล้ววันนี้ แต่วันนี้ก็ไปนะครับผม ทฤษฎี Yuzuha มาจากไหน ต้นกำเนิด Yuzuha โอเค เดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ ใครสนใจก็เข้ามาคุยกันได้ สำหรับวันนี้ก็เจอกันครับ